ผมอยากจะบอกว่าเราอยู่ในยุคที่เราเรียกว่า Internet Century แล้วนะครับ เราไม่อยู่ในยุค Industrial Revolution ปีนี้เป็นปีที่มูลค่าของ Data เนี่ยครับแซงหน้ามูลค่าของน้ำมันไปแล้ว บริษัทต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญกับ Data มากๆ เพราะว่ามันสามารถเอา Data เนี่ยมาเพิ่มมูลค่าของบริษัทได้นะครับ แล้วก็มี Insight อะไรหลายๆอย่างที่ เอามาทำประโยชน์กับบริษัทได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของ Data Integrity Data Accuracy อันนี้มันมันสำคัญมากนะครับในยุค Internet Century การที่มี Data ที่ที่ดีเนี่ยครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยแซงหน้าบริษัทอื่น เพราะเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ หรือในอีกทางหนึ่งทางด้านของลูกค้า ตอนนี้เราก็ได้ยินข่าวมากมายที่บริษัทเนี่ยเอา Data ของลูกค้าไปทำอะไรหลายอย่างที่เขาไม่ได้ รับอนุญาต เช่น Cambridge Analytica ใช่ไหมครับ ที่แอบเอา Data บน Facebook มา แล้วก็ manipulate การเลือกตั้งของของคน ซึ่งมันก็มีบริษัทที่ abuse นะครับใช้ใช้ข้อมูลของลูกค้าในทางด้านที่ผิดๆเหมือนกัน ในอนาคตนะครับ ทุกๆบริษัทสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือการเข้าถึง Data เซตพิเศษที่จะได้เป็นข้อได้เปรียบของบริษัทต่างๆ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในยุคที่ทุกๆ บริษัทเริ่มที่จะเก็บข้อมูลลูกค้ามากขึ้น ในยุคแรกเนี่ยบริษัททำธุรกิจของเขาไปเนี่ยไม่ค่อยมีการเก็บอีเมลเก็บอะไรของลูกค้าเป็น database ของตัวเอง แต่หลังจากนี้ครับลองสังเกตว่าเทรนด์ของทั่วทั่วโลกตอนนี้บริษัทต่างๆที่ operate มานาน เริ่มที่จะมี database ของตัวเองในการเก็บข้อมูลของลูกค้า เพื่อที่จะเอามันมาใช้ประโยชน์ เราสามารถเอา Data ที่เราเรียกว่า non traditional data พวกนี้มาทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ความเสียหายจากการตัดสินใจผิดพลาดน้อยลง ผู้บริหารจะต้องเริ่มเปลี่ยน mindset ตรงนี้ เพื่อที่จะเข้ามามีการเก็บ Data แล้วถ้าบริษัทไหนที่ไม่มี expertise นะครับทางด้านนี้ถ้าเราไปเก็บเองเนี่ยทำเองเนี่ย หนึ่งก็คือจะผิดพลาดในการเก็บข้อมูลปุ๊บมันก็เสียเวลากับทุกคนฟรี ถ้าข้อมูลเก็บแบบผิดพลาดตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันก็จะผิดพลาดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจของผู้บริหาร เพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยก็สำคัญมาก อันที่สองก็เรื่องของ efficiency นะครับถ้าเราไม่ถนัดในทางด้านนี้ครับมันก็จะช้ามันจะแพง มันจะบริหารงานยาก อันที่สามก็คือต้องรู้จักวิธีการ clean data ด้วยทำยังไงก็ได้ให้เอา data set ที่เรามีเนี่ยมา clean เพื่อที่จะมา analyze มันได้ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน นะครับผมมองว่าถ้าบริษัทไหนไม่มีไม่มีฟังก์ชันที่มี expertise ทางด้านนี้ครับควรจะหา outsource ที่เราเชื่อใจได้ที่เขาทำมานานนะครับอย่างเช่นสยามราช ผมแนะนำว่าหลาย ๆ บริษัทเนี่ยถ้าจะมีการเริ่มเก็บข้อมูลของลูกค้าเนี่ยต้อง หา partner ที่มี integrity นะครับมีความซื่อสัตย์ใช่ไหมครับเรื่องของการเก็บข้อมูลของลูกค้ามีความเป็น professional นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าสยามราชเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำในเมืองไทยที่ทำทางด้านนี้มานานนะครับมีความเป็น professional มี expertise นะครับ มีความชำนาญทางด้านนี้ แล้วก็เรื่องของการรักษาข้อมูลความลับของลูกค้าก็ก็สำคัญมาก เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยที่บริษัทในยุค Internet Century เนี่ยที่จะเริ่มมีการเก็บ Data ของลูกค้าเนี่ยต้องเลือกบริษัทที่เราสามารถเชื่อใจได้ นะครับแล้วก็ทำทางด้านนี้มานานจริงๆ เพราะว่า Data เป็นอะไรที่ sensitive มากเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บให้มันถูกต้องเก็บให้มัน clean มันถึงจะได้ประโยชน์จากมัน ถ้าคุณไปหา partner ที่มีการทำให้ข้อมูลของลูกค้ารั่วไหลเนี่ยครับหรือเก็บข้อมูลไม่ดีผิดพลาด หรือเก็บข้อมูลไม่ clean ไม่สะอาดเนี่ยมันจะกลับมา damage เราได้ทำลายเราได้ทีหลัง เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่จะต้องเลือก partner ที่ดีตั้งแต่วันแรกนะครับในการที่จะอัปโหลดข้อมูลเข้าไปในโลกออนไลน์นะครับเริ่มเก็บข้อมูลใน database ของเรา